ขออวยพรให้แก่อาย บุญจันทร์พี่จงมีสุข อย่าได้มี ความทุกข์ดังที่เป็นมา แล้
ว่าพี่วาสนา
ว พ่อลุง และฝากพูดตีแก้ว ลูกของเขา ทั้งสอง ฉันขอลองให้มอง ลำ
เออลูกมึงกับหลานกูละกูว่าป๋าบ่ทิมหรอกกูจะเบิ่งเอง ตั้งใจดีๆตั้งใจดีๆ
ให้พี่เป็นผู้คำเขาเลี้ยนลำให้ใส่ใจ และกราบขอโทษอายบ้านทายก่อนตอนสิจบ
พี่วาสนา
ลอยลอยเว้นอยู่ใส่ลอยเว้น
ครับครับผมอยู่นี่ครับ
กันสักกันบ้านบ้าน
พี่วาสนา
ลอยเว้น
อะไรครับ
ฉันขอย่อมือนบ ให้ทรงจอม
จอมอ
ห่วย
ไอ้เจเดช
ครับครับครับ
ไอ้เจเดชอยู่ใส่
อายุนี่วาสนา
จะเด็ดใช้คือกัน ฉันขอเพียงวอนให้ มอบโตกับกฎหมายอย่าทำลายเจ้าหน้าที่
ได้ยินบอกเขาบอกนั่น
วาสนา
ลูก
วาด
ชาติหน้ามี จังคอยพอ
เนี่ย
โอ้ยเลือดออกหลายแล้วบ้านี้
ขอลาแล้ว
วาดพี่วาสนา
อย่าไปใกล้เขา เขาเบิดลมแล้วอย่าบอก
พระเจเดช
เขาตายก็ย้อนเจ้าตัว
เจ้าไปเศร้าลำพันน้ำเขา เขาตายย้อนผู้ใด
เออย้อนลูกปืน
อาจเดชต้องมาออกกับผมก่อน อาย ผมไม่เคยคิดเลยว่าอายเสียสัวป่านนี้
นั่น
จำได้บ่ตะเกียงเขาหน่อยๆเอาอยู่นกันแบบครอบครัวมีความสุข
นั่น
หลังจากที่ผมไปเรียนกรุงเทพ
อืม
ผมกลับไปยามบ้าน
อืม
ผมเป็นกระเทยเมื่อบ้าน
อืม
อายกำลังเกลียดผม
อืม
บ่อยากให้ผมเป็นกระเทยผมก็ยังเศร้า
อืมเจ้าเศร้าแล้วแต่ว่าข่อยเศร้าบ่ได้
ทั้งทั้งที่มันเป็นธรรมชาติของผม ผมก็ยังบังคับ เพราะว่าผมแค่สังคม แต่ว่าบัดผมเศร้าเป็นกระเทยแล้วไอ้มาเป็นอย่างนี้
ไปไป
อย่าอย่าสุ
จับตัวมันไป เร็ว
ไปจ้าบก
ไปน้องสิพาไปหาอีพอ
เอามันไปขึ้นรถ
ไปรับกรรม
ไปบนโนนสำลาน
ไอ้จเด็ด
เออตายแล้วล่ะ
ภูมิใจทศ
คุมตัวไปจ้าปก
บังรถ
ภูมิใจ
ห่วย
คนส่วน
จ้าจ้าจ้า ห่วย ทั้งเทิงก็จับทั้งลุมก็จับ
ไปไอ้จเด็ดภูมิใจรถ
เอาสิ
เมื่อบ้านบ่ได้บ่ได้จ้างรถ
อืม
มีตำรวจพาไปฮอดบ้าน
จ้าชื่น
ยัง
เจ้ารับหน้าที่ เมียนศพเร็ว
เอาข่อยเป็นจ้าได้ของมันเป็นปอแต๊กตึงได้นี่
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว แต่เรายังยังยังบ่ต้องเมียนศพ
ไปยัง
ไปเมียนหมูก่อน
ห่วย บาดเห็ดอึ้งลืงอยู่บาดนี่
โอ้ย
โอ้
ตายตะโดนไปนี่คือขืนอืดไว้แท้
<laughs> มันมันมันคนขึ้นเดือดมันอ้วน
บุย บ่ โอ
โอ้
้
เอา
กูเสีย
บ่คือลูกโป่งตายเนาะ
กูเสียดายจะดากนี่แหละ
ตายแบบสบายตัวเนี่ย
อืม
ตายแบบเมฟเอเลดไหม
เอา
แค่จะไหนบานเนี่ย
เอา กิ้งไปแล้วเราหามมาไว้อะ
หืม
กิ้งเอาตัวด้วยให้ไหน
กิ้งกันได้บ่เป็นถังกิโล
เอาโอ้ย มาแม่มาซอยกันแม่
เอา
โอ้ยจักมาตายหาที่แตกตายข้ามลังงางงสิมันนี่แม่
สิตายเนาะดีๆก็บ่ตายเลย
ตายข้างแบบนี้กูเห็นต้นไม้ทนเดียว เอาแหลมเอามือนั่นมึง
เอาจะไหนบานเนี่ย
หาไปรถเอาซะละ
ไปแบบลอยฟ้าสันบอก
เออเอาโอ้ย ผู้น้อยตายแล้วกูก็บ้าบ้าผู้ใหญ่ตายป่ะเนี่ย มือ มือปืนเปลี่ยนผู้เล่นเรื่องเรื่องเนี่ย เอาซ้ำมาคิกนี่แม่ตายพอดีมัน เอา
อย่าอยู่ริมฝีปากนึงบาดนี่
ศพ
บ่ ไม่อันเดียวกันที่ริมฝีปากกับศพ
มาเมียนศพมาเมียนศพ
เออตายแล้ว
จ้า
ฮะ
เนี่ยจะไหน
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เพื่อนฮะ
ไม่อัง
อันคนตายละใส่บ่ได้ดอกน้ำนี่เนาะ
เฮ้ย
เออ
เดี๋ยวเป็นเจ้าหน้าที่จะได้จะมาแบบนี้
บ่สิเก็บไว้ให้เพิ่น
มาเก็บไปก็ได้เปิดปอติ๊กตึก
ฮะ
เปิดปอติ๊กตึก
เอา
ไปเอิ้นยังไงโทรเอา
มาเก็บศพเอิ้น
โทรเอา
เออไปเอิ้นปอติ๊กตึกมาเก็บ
ขอที่โทร
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เก็บศพ
ไปไปเอิ้น
ขอไปซองเบิ่งก่อน
ไปเอิ้นน้ำที่โทรน้ำ
เก็บศพ ไปเอิ้นปอติ๊กตึกมาเก็บศพ
เออ
เอา เก็บศพ
อืม
โตไปไว้ใส่สัน
เอาไอ้ปอบมึงเอ้ยเท่าซื่อๆเท่าบ่หกจักยังบ่มึงเงยเนี่ย
จะได้ยังมาสั้นเดียวเนี่ย
คนตายเขาเอิ้นศพ
คนตายเอิ้นศพ
เออ
พันนี้ชื่นตายดิ
เอิ้นศพ
มึงตายดิ
เอิ้นศพ
พันกูตายดิ
เอิ้นผีหลอก
ง่าย เอิ้นต่างบ้านเพื่อนแท้
มึงผู้ให้ก็มู
เหรอ โอตี
นั่น
ฮัลโหล ที่นี่คือที่ไหนห่วย
นั่น พังโคนพังโคน
ฮัลโหลที่นี่คือพังโคน
โรงเรียนพังโคน
โรงเรียนพังโคนขณะนี้ปอเต็กตึงอยู่ที่ไหนถ้าได้ยินแล้วขอให้รีบมาที่นี่ด่วนเพราะว่าที่นี่มีการฆ่ากันตายทราบและเปลี่ยนอีแหลมทองเป็นผู้โทร
นั่น
ใจจะขาด
ขั้นขั้นมาซากุยนี่ได้เก็บพอดผู้โท
อ่ะ
ใจจะขาดแล้ว
ฮัลโหล
ฮัลโหลอ้าวรับแล้ว
เออรับแล้วเว้ย
ฮัลโหลฮัลโหลจ้าจ้า
<laughs> โอ้
เจาะแล้วเจาะแล้ว เจาะแล้วอ่าปอเต็กตึงอยู่ไหม
อืม
เฮ้ยโอ้ยปอเต็กตึงไม่อยู่
นั่น
ปอเต็กตึงมาอยู่แล้วนั่นเสียงใคร
เสียงปอติ๊กแต๊ก
โอ้ย
แหลมแหลม
ฮะ
อันปอเจ๊กจักเป็นหาจังไหนวะ
พี่น้องพ่อมึงน่ะปอติ๊กแตก ซอฮาสแตก
ถามกับบ่ไร
นั่น พวกมานั่น
ว่ามาแล้วเว้ย เออผู้เก่า
อ่ะ
เออ
<laughs> พวกเขา
ผู้เก่าเนี่ยผู้เก่านี่แหละ
ตั้งแต่เป็นตำรวจ
ตำรวจกับผู้นี่ทั้งเป็นปอเต็กตึง
เด็กไปนะจับเด็กไปนะ
อ่ะ
ทั้งเป็นตำรวจทั้ง
โอ้ยลำบากลำบนเว้ย
อย่าจม
จะตายหาที่แตกนึง
โอ้
โอ้
ย
โอ้ย
แม่มึงตี ตายบ้าเนี่ย
ขอโทษ
แม่มึงเอ้ยปั่น จูดกระโพกใส่ปากขี้กันคากนะบ้านเนี่ย บระมัดระวังอีหยัง
ขอ ขอโทษก่อนเพราะว่าสิสู้ด่าเจ้ามันผัดเอาปืนไปทาง ขอโทษว่าเป็นหยังดอก
ได้สับปริมาตรคักไรแม่
ไม่ยากดอกสิพาไปหยิบดอก
เออป่ะ
หยิบหยิบเจ้าเข็มใส่หยิบ
ป่ะไปเงียบนะ
เมื่อยขันว่ามีเข็มการเอายางมัดยุ่มไว้ก็ได้ตัวนึง
แม่งปฏิพายมดักอะ
มันยากแม่แล้วก็ยิ่งตืมถ้าเพียงเหรอ
ยากยาก
เอา โอ้ย
จะตายให้แตกตายพื้นเนี่ย เอาหาม
เอาห้ามบัดนี้
กระเป๋าได้หรอ
ห่วย
หาม
พ่อลุง
ฮะ เอ้า
ตายเพราะท่านโดนคือเหม็นแท้
เอาตัว
ป้าดว่ามันว่ามันหยังเน่าบัดนี้
โอ้ยสูยาบ้าหลาย
ไม่หยัง
มันบ่ได้เหม็นคนตาย
เหม็นหยัง
กูตด อะไรมึงยิ่งกูด่ากูไร ตดมันหัวเสร็จแล้วที่นี่
ไปว่าอยู่มันคือเหม็นคือจินในบักพีกแท้บัด
แสดงว่าตดตื่นปืน <laughs> แล้วออกมาเลย
อาบาดิ
ไปเอา
เอาหาม
ลาเอ้ยตายว่าตายย้อนแนวอื่นวาดเอ้ยตายมาตายย้อนใจขาด
เอา
นั่น
แน่
บ้านไหนหายใจตายดูนี่
เอา
เออตายมาตายย้อนปืนว่าสิวางที่ดอก
เออ
เออ
เอา
แหลมไปหามตะคำ
หามนั่งขาเหรอ
อืม
เอาโบราณเพิ่นวางสิเด้
ว่างไหน
คันผัวเมียหามผีน้ำกันเพิ่นว่าผู้เมียหามหัวผู้ผัวหามขา
ที่มาพี่มึงสิ
ผู้เมียหามหัวผู้ผัวหามขา
อืม แสดงว่ามึงเป็นมึงเป็นเมียกูตีแหลม
เอามึงนับถือกูว่าสัน
เออ
เมื่อมึงเอิ้นว่ากูเป็นแม่ เออพ่อเป็นยังหรอกลูกเอ้ย
นั่น จื้น
เอามา
จื้น
ฮะ
มึงมึงอยากได้ผัวไป
เอาคอยก็เอาจับเจ้าตะพูนละ เอาเอาเป็นบ้าได้บาด
มึงก็บอกไปทั้งบุญละแหลม
เอาบักนี่มึงได้เข่าสังกะเลียนบ่เดียวเนี่ย
แม่มึงที่มึงจะหันหน้ามาทางนี้มึงก็บอกไปทางพูน
มึงหันมาสแตกมันที่หอดใส่จากเทียเต
แล้วมึงเจ๊กูให้จังไหน
อย่าปีนมาใส่กันอย่าปีนมาใส่กัน
ให้ไหนสัน
ปีนไผ่ปีนมัน
เออ
บักตายเว้น
ผีกันยอตั้งแล้วสิมาหันหน้าใส่กันอยู่นี่ <laughs> ส่งเนี่ย กระตุ้มขาดแล้ว โอ้ยมันก็คือเก่านั่นตัว หันหลังใส่กันแล้วมันสิฮอดสาย เอายิ่งเทียมทั้งสองซะเป็นหยังล่ะเหรอ
กูที่วิ่งหัวบักห้านี่ซะบ่นอมันก็กลัวซะนอ
หันไปคนละทาง ไปบัดนี้ถึงทางละบัดนี้เฮ้อ ไปแล้ว อย่าเฝ้า ฉีดยากันโสมเน่าซะก่อน นั่นนั่นไปนั่นมาหลายผีแข็งระบาดนี่ ไป